เอาละครับมาถึงสกู๊ปต่อไปนะฮะคุณผู้ชมครับถ้าเราจะพูดถึงนักแสดงตลกสิ่งแรกที่เราจะนึกถึงก็อาจจะนึกถึง character แปลกๆนะครับทาแป้งที่หน้าสีขาวแล้วก็อาจจะเป็นผู้ที่นำเสียงหัวเราะมาฝากกับพวกเราแต่ว่าสกู๊ปสำหรับวันนี้นะฮะที่เกี่ยวกับศิลปินตลกที่เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนั้นเรารวบรวมเรื่องราวที่เหล่าศิลปินตลกพวกนี้ตลกไม่ออกครับจะมีเรื่องอะไรบ้างและมีใครบ้างเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
หน้าจอบทบาทของดาราตลกที่ทำหน้าที่มอบเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชม แต่หลายครั้งที่ตลกหลายคนมีเรื่องราวชีวิตที่สุดแสนจะดราม่าทั้งเรื่องครอบครัวและเรื่องคดีความจนเป็นเรื่องที่ตลกไม่ออก ส่วนจะมีใครบ้าง True Insider รวบรวมมาให้ดูกันแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่สน.หัวหมาก ตุ่มตามเชิญยิ้ม ดาราตลกชื่อดัง พร้อมด้วยเปรี้ยว AF นักแสดงและนักร้องชื่อดัง นายสุเชษฐ์รัตนานนท์อายุ 32 ปี นายแบบโฆษณา นางสาวกมลวรรณนินล้อมอายุ 26 ปี และนางสาวอิงดาวอินปัญญา อายุ 28 ปี เข้าพบพลตำรวจตรีสมเจตพลเหลา แจ้งความดำเนินคดีนางสาวนภัสกรแดงบรรจงอายุ 26 ปี หลังจากฉ้อโกง ตูมตามมีโอกาสได้รู้จักกับนางสาวนภัสกร ซึ่งเคยพูดคุยกับตนว่า อยากให้ตนกำกับหนังให้ ตนจึงว่าหากหาเงินสปอนเซอร์ได้ ตนก็จะเป็นผู้กำกับให้ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก ผ่านมา 2-3 เดือนตนมาทราบภายหลังว่า ชื่อตนถูกนางสาวนภัสกรนำไปใช้กู้เงินจากนายสุเชษฐ์จำนวน 200,000 บาท โดยที่ตนไม่ได้เป็นคนกู้ และไม่ทราบรายละเอียดใดๆเลย จึงพยายามติดต่อไปยังนางสาวนภัสกรแต่ติดต่อไม่ได้ จากนั้นมาทราบภายหลังว่ามีผู้เสียหายโดนนางสาวนภัสกรหลอกลวงหลายราย จึงชักชวนกันมาแจ้งความไว้ที่สน.ค่ะ มาถึงโป้งเหน่งเชิญยิ้มที่ตกเป็นข่าวสุดดราม่าว่าทอดทิ้งแม่บังเกิดเกล้าอยู่หลายครั้งหลายคราส่วนครั้งล่าสุดมีคนถ่ายรูปของแม่โป้งเหน่งในลักษณะที่มีแผลเน่าหมดขึ้นทำให้ถูกวิจารณ์ว่าทำไมตลกชื่อดังถึงไม่ดูแลแม่ทิ้งให้แม่อยู่วัดความจริงจะเป็นเช่นไรไปฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่าค่ะ
ทุกวันนี้ก็ดูแลโดยตลอดขนาดทำงานดึกๆดื่นๆยังไงก็ต้องไปที่โรงพยาบาล ดูแลตลอด ถึงไม่ใช่ว่ามาดูไอ้ตอนที่มันมีข่าวขึ้นมาแล้วถึงมาดูไม่ใช่อย่างนั้นนะครับทีนี้ไอ้การที่เราไปดูแลเนี่ย มันจะไปบอกใครได้ไหมครับว่าวันนี้ผมไปแล้วนะ วันนี้ผม ไม่ได้ไป
อ๋อแน่นอนสิคะ ถ้าวันไหนทิ้งแล้วก็เป็นข่าวค่ะไปดู10ทีก็ไม่เขียนข่าวแต่ทิ้งทีเดียวกระหน่ำทั้งเมือง
ครับ
รายของป่าเทพพงงามก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากค่ะ เพราะผ่านมาทำธุรกิจอะไรก็ไม่สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนำเข้ากล้อง หรือทำตึกแถวขาย จนต้องเป็นหนี้เป็นสินหลายล้านบาท ลูกชายและลูกสาวต้องมาทำงานช่วยเหลือครอบครัว ล่าสุดก็มีข่าวว่าป่าเทพตัดสินใจขายบ้านย้ายครอบครัวมาอยู่ร้านขั้นเทพกระทะปิ้งย่างย่านลาดพร้าว101ที่เหมือนเป็นการการันตีว่าป่าเทพยังไม่ยอมแพ้ ขอต่อสู้และดิ้นรนเพื่อชีวิตและครอบครัวอีกครั้งป่าเทพบอกว่าไม่มีเงินทุนที่จะลงทุนแต่ฝ่ายหุ้นส่วนติดตามผลงานและชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเลยให้ป่าเทพมาช่วยลงแรงดูแลจัดการร้านนี้เหมือนหุ้นส่วนอีกคน
เมียคอยมาคุม เมียคอยมาคุมเมียมาคุมเมียมาคุม จะทำอะไรก็มาคอยยืนคุม จะพูดกับใครก็มาคอยยืนคุม
สู้ๆนะคะป่าเทพ แต่ที่ไม่น่าเอาอย่างแต่ต้องดูไว้เป็นอุทาหรณ์เห็นจะเป็นบรรดาตลกที่เดินหลงทางผิด เข้าไปพัวพันกับยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นนกวนิดา หรือแมกกาชวนชื่น เริ่มจากรายของนกวนิดา ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมเมื่อวันที่ 2 มีนาคมปีที่แล้ว ที่จุดตรวจบริเวณจุดผ่านแดนถาวร บ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศ ขณะกำลังข้ามพรมแดนเข้ามายังประเทศไทย พร้อมของกลางเป็นยาไอซ์และกัญชาจำนวนหนึ่ง พร้อมอุปกรณ์การเสพ รวมทั้งถูกจับตรวจปัสสาวะพบหลักฐานการเสพยาเสพติด ต่อมาพนักงานอัยการจังหวัดสระแก้ว ได้ส่งฟ้องศาลได้ยกข้อหานำเข้ายาเสพติด และเสพยาเสพติดให้โทษ คงลงโทษเพียงข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง ถูกจำคุกและเพิ่งพ้นโทษออกมาเกือบปี หวนกลับเข้าวงการขอโอกาสทำงานหาเลี้ยงตัวเองอีกครั้ง และเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2557 ศาลอาญารัชดา อ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดียาเสพติด 2 เป็นโจทยื่นฟ้อง แมกกาชวนชื่น อดีตนักแสดงตลกชื่อดังคณะชวนชื่น ฐานมียาไอซ์ไว้ในครอบครอง และจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย ตามพรบยาเสพติดให้โทษ ปีพุทธศักราช 2522 จากกรณีเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2556 นายแมกกาถูกตำรวจสืบสวนสน.ห้วยขวางล่อซื้อยาไอซ์ก่อนจับกุมได้ที่ห้องพักภายในอาคารเพชรรัชดาซิตี้ชั้น 3 ซอยรัชดาภิเษก 18 เขตห้วยขวาง เมื่อชีวิตเหมือนละครโรงใหญ่ ชีวิตของตลกที่ตลกไม่ออก คงต้องเป็นข้อคิดให้กับทุกท่านนะคะ
ชีวิตคือการเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นคงจะไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าเราจะเดินผิดเดินพลาดบ้างนะครับ แต่ว่าขอให้หลังจากความผิดพลาดนั้น เราได้เก็บเอาไว้เป็นประสบการณ์และสอน แล้วก็เตือนใจตัวเองนะครับในอนาคตว่าไม่ให้ทำผิดอย่างนั้นซ้ำอีก รายการ True Insider ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับที่อาจจะเคยพลาดไปแล้ว ขอให้กลับมาแล้วก็คิดดีทำดี แล้วก็สู้ต่อไปนะครับ ชีวิตยังอีกยาวไกล เอาละครับ ตอนนี้แวะพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดกันถึงเรื่องราวคำศัพท์ที่เรารวบรวมมาจากเว็บพันทิปครับ สักครู่เดียวกับ True Insider ครับ